สามวิชามารที่นักต้มตุ๋นใช้เพื่อดึงเงินออกจากกระเป๋าคุณ หนังสือเล่มนี้บอกไว้ว่า คนที่คิดค้นวิธีการเหล่านี้ ถือว่าเขาเป็นอัจฉริยะคนหนึ่ง แต่เขาใช้ความรู้ในทางที่ผิด การที่คุณจะไม่ตกเป็นเหยื่อ คุณต้องรู้ว่าในหัวเขาคิดอะไรอยู่ สามวิชามารที่พวกเขาใช้เพื่อดึงเงินออกจากกระเป๋าคุณ ข้อแรกเขาจะสร้างภาพให้ตัวเองดูดี ขับรถสปอร์ตหรู ใส่ของแบรนด์เนมทั้งตัว เพื่อทำให้เกิดความน่าเชื่อถือ หรือไม่เขาจะยอมเสียเงินก้อนแรก เพื่อลงทุนกับคุณ ทำให้คุณเกิดความเชื่อถือ เกิดความประทับใจ หรือพูดง่ายๆเขายอมเสียกุ้งฝอย เพื่อได้ปลากระพงจากคุณ ข้อที่สอง เขาจะพูดจาคุณดีมาก ชื่นชมคุณ ไม่โต้เถียงกับคุณเลย คอยตามกับคุณทุกเรื่อง จนคุณรู้สึกภูมิใจในตัวเอง ข้อสุดท้าย เขาจะเสนอโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคุณโดยเฉพาะ ซึ่งมันเกิดขึ้นจริงไม่ได้ แต่เขาจะให้คุณคนเดียว แต่ต้องซื้อตอนนี้เท่านั้น แล้วคุณก็จะเป็นเหยื่อของเขาโดยสมบูรณ์แบบ ถ้าคุณไม่อยากเป็นเหยื่อของคนพวกนี้ คุณต้องห้ามโง่ และคุณต้องห้ามงก คิดเห็นยังไง คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ